ครับผมอาจารย์เสิร์ชนะครับ อันนี้ก็ต่อนะครับทีนี้ผมตั้งอัลตราโซนิกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อนะครับ เมื่อกี้เราทดสอบโดยการส่งข้อมูลไปเซตซิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเซตซิมแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้เราก็มาต่อโดยการวัดระยะทาง เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่อะไรครับ มาดูกันก่อน เดี๋ยวงง เดี๋ยวลืม ตั้งไว้ที่ สิบ เซนกับ เก้าสิบ เซนนะครับ ถ้าต่ำกว่า สิบ เซนส่ง เอส เอส ถ้ามากกว่า เก้าสิบ เซนส่ง เอส เอส โอเค เรามาดูครับ เมื่อกี้เราสับสวิตช์ไปที่ซิมเก้าร้อยไปยังคอมเห็นไหมครับ ซิมเก้าร้อยไปยังคอม คราวนี้เราจะใช้งานครับ เราสับครับ ซิมเก้าร้อยไปยังห้าหนึ่งเห็นไหมครับ ซิมการ์ดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปนะฮะอย่าถอดออกนะ ไม่ใช่ set up เสร็จถอดออกเลย มันโทรไม่ได้ มันส่ง เอส เอส ไม่ได้นะครับ โอเคครับ เราก็เตรียมไว้นะครับ การทดลองเราก็คือเราจะทดสอบไปที่กำแพงนะครับ แล้วกำแพงนี่น่าจะประมาณ หกสิบ เซนได้นะครับ หกสิบ เซนได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทดสอบย้ายออก อ่า เกิน เก้าสิบ เซนปุ๊บ ส่ง เอส เอส ออกอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือมีวัตถุเข้ามา อ้าว ต่ำกว่า สิบ เซน อ้าว ส่ง เอส เอส ออก อ่า ทดสอบเลยครับผม เปิดไฟครับ เดี๋ยวนะครับ ขอดูนิดนึงนะ สายโทรศัพท์ โอเค ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โทรศัพท์ที่จะโทรออกก็คือเป็นเบอร์ เบอร์นี้สินะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่มันตรวจสอบอาจจะ มันจะเข้าเบอร์นี้นะครับ อ่ะ มาดู เริ่มแรกก็ไม่ต้องตกใจนะมีตัว ที นะ มีตัว ที อยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันก็ทำการ read command ต่างๆนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ เซน ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ หก เห็นไหมครับ เบอร์ถูกต้องไหมนะ มันจะอ่านค่านะครับบานเบอร์ครับผม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สอง เจ็ด ถูกต้องไหม ถูกต้องครับ อ่านค่าครับ อ่านค่าที่เราบันทึกไว้นั่นเองนะครับ ถูกต้องไหม B สิบ เก้าสิบ นะครับ โอเค บี สิบ เก้าสิบ ก็คืออะไรครับ สิบ เซนกับ เก้าสิบ เซนนั่นเองนะครับ แล้วก็อะไรครับ สิบห้า เห็นไหมครับ สิบห้า โหมดสอง เห็นไหมครับ โหมดสอง สิบห้า นะครับ สิบ เก้าสิบ อ่า คราวนี้ก็วัดแล้วครับ วัดเลเวลแล้วครับ อ่า โอ้นี่คือค่าที่มันเก็บไปครั้งแรกเลยนะ พอคุณติดตั้งที่สถานีเรียบร้อยมันจะเก็บค่าเลยนะครับ ว่าระดับน้ำเนี่ยก่อนเปิดเครื่องเนี่ย เปิดไฟเนี่ยเป็นเท่าไหร่ มันจะเริ่มวัดเลย อันนี้มันก็วัดอยู่แล้วครับ ตอนนี้วัดอยู่แล้วครับ ตอนนี้ทำงานแล้วครับผม นะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณเอาไอ้ไอ้อะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปตรงนี้นะ มันจะส่ง เอส เอส เลยนะครับ เอาเข้าไปเนี่ย เข้าไปเนี่ยต่ำกว่า สิบ เซนมันจะส่ง เอส เอส เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมบันทึกอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดมันส่ง เอส เอส เนี่ย ก็คือมันจะตัดจากกล้องผมไปที่โทรศัพท์เลยนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ไม่รู้มันจะตัดหรือเปล่า ผมไม่ตัดมั้ง น่าจะบันทึกกล้องได้ต่อนะครับ ลองดู ขออนุญาต โอเคมาแล้ว เอส เอ็ม เอส มาแล้ว โอเคครับ เอส เอ็ม เอส เข้าแล้วครับผมเมื่อกี้มันแจ้งเตือนแล้วครับ เอส เอ็ม เอส มาแล้วนะครับเข้ามาที่เครื่องแล้วนะครับก็คือถ้ามันต่ำกว่าตรงนั้นนะมันก็จะทำการเตือนเลยนะครับ โอเค ครับผม โอเคนะครับก็มันส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วดังตืดเลยเมื่อกี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มันก็จะทำงานต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการตรวจจับพบอีกก็มันก็จะทำการส่งอีกตอนเห็นไหมครับโอนคือสามเซนเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเอาเอามือเข้าไปใกล้นะครับอยู่ที่สามเซนนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ควรใช้มือนะควรจะใช้เป็นโทเอ่อเป็นหนังสือเพราะว่าอะไรครับมือมันมีช่องว่างเดี๋ยวมันจะงงนะครับ เดี๋ยวมันจะวัดผิดระยะผิดนะครับโอนมันบอกว่าที่สามเซนนะครับสามเซนส่งไปแล้วส่งไปยังเบอร์ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ หกนะครับ โอเค นะครับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยมันจะส่งไปแค่เบอร์เดียวนะครับ มันส่งไปแค่เบอร์เดียวคือเบอร์ เบอร์เบอร์หมายเลขที่เราระบุไว้นะครับถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับปกติมันจะส่งไปที่นี่ครับ ส่งไปที่ เบอร์หนึ่งครับ ห้าห้าถ้าเราส่งไปเป็นประสงค์ห้าห้าห้าหนึ่งก็คือส่งไปที่เบอร์หนึ่งเท่านั้นแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นประสงค์ห้าสองก็คือส่งไปที่เบอร์สองเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วก็ลองมาทดสอบดูนะครับ ครับผมผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อ๋อนิดนึงครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ตั้งไว้ที่เหนือระดับน้ำนะครับ เหนือระดับน้ำนะครับผมโอเคนะครับผมอาจารย์ประเสริฐครับ